สวัสดีครับ ผมแม็กร่มไทรจันจำปานะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Romsaithong 108 จำกัดนะครับแล้วก็เป็นทายาทของ เจ้าของสำนักงานคุณประสงค์จันจำปานะครับประธานเครือ Romsaithong กรุ๊ปนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจประกันภัยและการเงินของผมนะครับก็ ผมเรียนจบนะครับมหาลัยนะครับก็เข้าสู่อาชีพนี้เลยนะครับอาชีพเดิมก็คือเป็นนักศึกษาครับเพราะว่า ตอนเรียนจบมาแล้วก็กลับมาที่บ้านที่ครอบครัวก็ประกอบธุรกิจประกันภัยอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ได้เรียนเรื่องพอดีเรียนจบเศรษฐศาสตร์ทางการเงินนะครับก็ ในส่วนเรื่องของการประกันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินผมก็เลยมีความคิดที่ว่าเอ๊ะถ้าในเมื่อเรื่องของการประกันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ การวางแผนการเงินผมก็เลยอยากต่อยอดนะครับให้ทำงานในรูปแบบนักวางแผนการเงินแบบเต็มรูปแบบครับนะครับก็เลยได้เข้าสู่อาชีพนี้ครับ สิ่งที่ประทับใจใน AIA นะครับตั้งแต่วันที่ผมเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับก็เราเห็นว่า AIA เนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่อยากจะสร้างนะครับตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยให้เป็นนักวางแผนการเงินนะครับอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ 15 ปีที่แล้วเลยนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเข้าสู่อาชีพนี้ สมัยนั้นจะมีแบบฟอร์มตรวจสุขภาพทางการเงินนะครับก็ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอินกับงานมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่างานนี้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าในแบบฟอร์มเนี่ย สำรวจเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยเราจะค้นพบว่าบริษัท AIA เนี่ยให้ความสำคัญกับเป้าหมายทางการเงินลูกค้าแล้วก็สิ่งที่ลูกค้ากังวลใจนะครับแล้วผมก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย AIA ก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาหลายแพลตฟอร์มนะครับเพื่อช่วยให้กับตัวแทนนะครับและที่ปรึกษาการเงินเนี่ยได้วางแผนการเงินกับลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า AIA เนี่ยจะพาตัวแทนประกันชีวิตให้เป็นนักวางแผนการเงินอย่างเต็มรูปแบบได้ครับ ในธุรกิจนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยพอเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยเป้าหมายที่ต้องการจริงๆเลยก็คืออยากจะสร้างนักวางแผนการเงินนะครับที่เป็นมืออาชีพครับนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยต้องเท้าความเลยเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาพอเกิดโควิดระบาดนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักแล้วว่าการวางแผนการเงินนี่มีความสำคัญนะครับกับคนทุกคนในประเทศนะครับแต่ปรากฏว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยเกิดการขาดสภาพคล่องนะครับแล้วการเงินมีปัญหาเรื่องนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะสร้างนะครับนักวางแผนการเงินมืออาชีพนะครับเพื่อไปสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงนะครับให้กับฐานะทางการเงินคนไทยนะครับโดยที่เรามีความตั้งใจนะครับภายใน 5 ปีนี้เราอยากจะสร้างนักวางแผนการเงินเนี่ยอย่างน้อยนะครับ100 คนครับติด MDRT ให้ได้ครับ สำหรับนะครับน้องๆนะครับที่เพิ่งเริ่มนะครับเข้าสู่ธุรกิจนะครับประกันภัยและการเงินนะครับก็พี่แม็กเนี่ยนะครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องๆที่มีเป้าหมายเหมือนกันก็คืออยากเป็นนักวางแผนการเงินนะครับหรืออยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับต้องบอกว่าธุรกิจนี้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรานะครับเพราะว่าธุรกิจนี้นะครับถ้าเราตั้งใจแล้วก็ทำงานอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลานะครับเพื่อพัฒนาให้ตัวเองเป็นมืออาชีพนะครับพี่เชื่อนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนและที่สำคัญครับ นอกจากการเรียนรู้การตั้งใจแล้วการออกไปพบลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังอย่างสม่ำเสมอทำเคสให้เยอะๆครับ จากประสบการณ์ทำเคสเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในงานมากขึ้นนะครับยังไงพี่แม็กก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะครับให้ประสบความสำเร็จในงานนี้ครับ อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้าสู่ธุรกิจนะครับประกันภัยและการเงินนะครับหรือน้องๆที่อยากเป็นนักวางแผนการเงินอย่างจริงจังเลยนะครับ พี่แม็กเรียนเชิญครับให้เข้ามาศึกษางานนี้อย่างจริงจังครับเพราะว่าต้องบอกว่า งานการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะมากครับเพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญน้องๆนะครับรีบเข้ามาศึกษาแต่ปัจจุบันการ ศึกษาหาข้อมูลเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเหมือนสมัยตอนที่พี่ๆเริ่มกันเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วทุกวันนี้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมากครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ในระบบบริษัทนะครับในระบบบริษัท AIA เองนะครับแล้วก็สำนักงานเราเองนะครับบริษัทเราเองนะครับเรามีระบบ training นะครับเรื่องการวางแผนการเงินเรื่องการประกันภัยนะครับแล้วก็เรื่องการลงทุนเนี่ยให้กับผู้ที่สนใจ ที่เข้าร่วมที่อยากเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ยเรามีให้ทุกรูปแบบเลยครับน้องๆเดินเข้ามาเนี่ยเรามีระบบการต่อยอดการเรียนรู้พัฒนาซึ่งจะสามารถพาน้องๆเนี่ยนะครับไปเป็นนักวางแผนการเงินได้ที่แท้จริงครับ